เอ่อคน แถวจังหวัดน่านเนี่ย จริงๆดั้งเดิมเป็นสกุลอะไรเป็นราชวงศ์อะไรมาก่อน
ก็ที่ได้อ่าที่ได้
ปกครอง
อันนี้จะอ่านหัวเสียงผมเลยอ่ะ ก็เคยได้ยินว่า ว่า ยังไงอ่ะไม่ใช่ว่าสกุลอะไรมาก่อนเป็นชน ก็เป็นคนเมื่อก่อนอ่ะปกครองไปทางฝั่งลาวฝั่งฝั่ง
ใช่
ฝั่งแม่น้ำโขงด้วย
กษัตริย์องค์แรกเป็นใครผู้นำองค์แรกในจังหวัดน่านอ่ะ
ไม่ตามประวัติเขาเรียกขุนนู่นขุนอ่าเจ้าภูคานะครับราชวงศ์ภูคาอะไรเงี้ย
ราชวงศ์ภูคา
ใช่ราชวงศ์
ร่วมสมัยกับพ่อขุนรามคำแหงไหม
น่าจะยุคและอาจจะ แต่บางประวัติบางตำนานเขาบอกว่าคนที่มาครองสุโขทัยก็มาจากทางราชทางฝั่งเนี้ยไป
หรือหรือหลังพระพรหมมหาราชหรือว่ายุคเดียวกัน
เพราะว่ามันมีไอ้ ศิลาจารึกถ้าผมจำไม่ผิดนะที่เขาบอกว่าศิลาจารึกไอ้อะไรนะปู่สบถหลานอ่ะ
อืม อืม
คือ คือทางฝั่งหน้าเนี่ยสบถ สบถเป็นปู่เนี่ยสบถหลานฝั่งสุโขทัยอะไรเงี้ย เคยประมาณเนี้ย
เจ้าพ่อภูคานี่คนจังหวัดน่านนับถือมากเลยใช่ไหม
ผมนับถือมากครับ
เขาโดนอะไรกันมาเขามีประสบการณ์เลยเหรอเจ้าพ่อภูคาเนี่ย
โอ้อย่างเพื่อนผมเนี่ย รถรถมอเตอร์ไซค์ยี่ห้ออะไรโซนิก
อ่า
ประมาณชนเสาไฟฟ้าแล้วแบบพับครึ่งอ่ะ
พับครึ่งเลยเหรอ
พับครึ่งแล้วเหมือนกับหัว คนทั้งตลาดอ่ะตรงนั้นมันเป็นตลาดตลาดอำเภอปัวครับคนเขาเรียกว่าตายแล้วก็เหมือนแบบ เหมือนมะพร้าวหล่นลงมาแล้วแบบแตกอะไรเหมือนเหมือนแตงโมแตกอ่ะเสียงแบบนั้นอ่ะ
อืม อืมใครเห็นก็ว่าตายนะ
ตายแน่เขาก็พาไปโรงพยาบาลพอไปโรงพยาบาลปุ๊บก็ ลุกขึ้นมาบอกหายแล้วก็เดินกลับ
เขาบอกว่าคนที่ป่วยไม่สบายขายที่ขายทางไม่ว่าเรื่องอะไรก็ไปบนบานกับเจ้าพ่อภูคาเหรอ
กลับบ้าน ก็มีครับมีมีหลายหลายหลายเรื่องเลย
แล้วคนไปขอเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีบ้างไหม
มีเยอะครับเยอะ
เยอะไหม
เยอะครับมี
แล้วที่เจอกับตัวเองอ่ะ
ไอของผมเมื่อก่อนนะเคย ตอนนั้นเขามีร่างทรงเนาะอยู่บนดอยผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจริงเปล่าก็เพื่อนมันพาไปผมก็ว่าเอาไปก็ไป
อืม อืม
ตอนที่ไม่ได้เข้าทรงอ่ะ
อืม
เขาเป็นเหมือนกับว่า แถวบ้านผมเขาเรียกแบบ สามสลึงอ่ะแบบคนไม่ไม่เต็มร้อยอะไรเงี้ยแต่พอ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
ทรงเสร็จมีพิธีทรงเสร็จอะไรเงี้ย
อืม
ก็ พูดรู้เรื่องหมดข่าวสารบ้านเมืองแต่ทางบนไม่มีทีวีนะครับ
อืม อืม อืม
ข่าวสารบ้านเมืองเรื่องอะไรรู้หมดอะไรเงี้ย
อืม
ประมาณเนี้ยครับแล้วเพื่อนผมมันก็ทายอะไรไม่รู้แล้วผมก็ ผมก็ถามว่าแค่ถามว่า เอ่อตอนนั้นเพิ่งจะจบใหม่ๆจบนิติศาสตร์เนาะเราก็อยากเป็นท่านผู้พิพากษาไงในชีวิตในนี้ก็ถามว่าเราผมจะได้ไหมเราก็พูดไปที่เล่นที่จริงด้วยนะ
อืม อืม อ่า อืม
แต่ท่านก็ทักมาสามคำพูดย้ำสามคำถามว่า
อืม
อยากเป็นจริงเหรอ
เออ
อยากเป็นจริงๆเหรอผู้พิพากษาอะไรเงี้ย
อืม
ย้ำสามผมก็ไม่เข้าใจแต่พอเรียนจบพอไปทำงานปุ๊บเลยเข้าใจตัวเองว่าอ๋อเราไม่ได้มาด้านนี้เพราะว่า
อื ม
ใจเราไม่ไปไม่ได้ไงเราเป็นคนเหมือนกับคนเมตตาคนขี้สงสารนะ
อืมอืม อืมอืม
เห็นใจคนอื่นอะไรประมาณนี้
อืมอืม
ก็เลยรู้ว่าอ๋อทำไมท่านถึงย้ำสามสามรอบ
อ๋อท่านรู้วาระจิตนะรู้อนาคต
ใช่ใช่ก็เลยรู้รู้เข้าใจไหม แต่อย่างนี้
แล้ว
เคยมีคนบนดอยอ่ะคนชาวเขาชาวอะไรเงี้ยเขาเอารถไปถวายอ่ะนะรถกระบะรถอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมอืม อืม อืม
ถวายที่ศาลอ่ะ
อืม
เหมือนกับถวายหลวงพ่ออะไรเงี้ย จริงเท็จประการใดไม่ทราบคือคนบนเขาเขาบอกว่าเห็นรถ รถบินรถกระบะบินข้ามภูเขาอะไร
คือเขาเห็นกันใช่ไหม
ใช่เขาเห็นกันไม่ใช่คนเดียวด้วย
เข้าใจแล้วโอ้เจ้าพ่อภูคาแล้วเหรียญรุ่นแรกท่านประสบการณ์อะไรฮะ
ประมาณนี้ ปีสองพันห้าร้อยถ้าจำไม่ผิดน่าจะปีสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
อืม
ประสบการณ์ทุกด้านครับ
ทุกด้านเลยเหรอ
เมตตามหานิยมเรื่องคงกระพันชาตรี
แล้วเกจิรูปไหนเสกล่ะหรือว่าเจ้าพ่อภูคาเสก
ครูบากง เจ้าพ่อภูคาท่านท่านไม่ใช่พระครับท่านเป็นเจ้าพ่อแล้วก็
อ่า ครับ
ไม่ทันอยู่แล้วเป็นลูกศิษย์ลูกหาแบบที่นับถือเขาก็มาสร้างมาอะไรเงี้ย
อืม
อ่าน่าจะเป็นถ้าจำไม่ผิดเป็นครูบากง
อืม
วัดกงนะครับอำเภอท่าวังผาที่ที่เป็นคนปลุกเสกเพราะว่าท่านเคยมีบุญสัมพันธ์กันกับเจ้าพ่อภูคา
อืม
ในอดีตชาติอะไรเงี้ยครับที่เขา
อืม
เขาพูดกันอ่ะนะลองไปฟังคลิปอาจารย์ยอดนะอาจารย์ยอดเขาก็มีคลิปอยู่
อืม
เรื่องครูบากงกับเจ้าพ่อภูคาเนี่ย
อืม